หลายสมัยหลังจาก 16 เป็นต้นมา และเพื่อไทยกล้าที่จะบอกเลยว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นในยุคคสช.ถือได้ว่ารุนแรงกว่ายุคเผด็จการใดๆหลังเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 16 เป็นต้นมาเป็นเหตุให้หลายประเทศและข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติต้องออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลไทยยึดถือและปฏิบัติตามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ที่ประเทศไทยได้ร่วมลงมติเห็นชอบและให้สัตยาบันไว้ตั้งแต่พุทธศักราช 2491 ผมเสริมเข้าไปนิดนึงผมคิดว่าบางเรื่องอาจจะไม่ ตรงเป๊ะตรงนี้คือยกตัวอย่างถ้าคุณดูเหตุการณ์ 6 ตุลา ในวันนั้นเนี่ยคุณไปดูจำนวนผู้ที่เป็นเหยื่อของ กำลังของรัฐที่เสียชีวิตที่บาดเจ็บล้มตายเนี่ย มันก็แย่กว่ายุคนี้นะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันมีหลายห้วงเวลาในประวัติศาสตร์ที่อำนาจรัฐนั้นมีความอำมหิตอยู่พอสมควร ในแบบที่ วันนี้ก็ยังอายผมคิดว่าอันนี้อาจจะแรงเกินไปนิดหนึ่งที่เพื่อไทยเขียนอย่างนี้ว่าแย่ที่สุดตั้งแต่ 14 ตุลาแต่อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะฮะภาครัฐก็ต้องชี้แจงว่ามันไม่ใช่ นะสถานการณ์ด้านต่างๆของประเทศกำลังเสื่อมถอยจนอาจเข้าถึงวิกฤตได้เหตุผลหลักของความล้มเหลวดังกล่าวคือความไม่เป็นประชาธิปไตยอันเป็นที่ยอมรับของสากล ขาดศักยภาพในการแก้ไขปัญหาของประเทศการขาดความจริงใจและมุ่งแต่รักษาอำนาจของตนเอง ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยความจริงใจมีอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันเสื่อมถอยมานานตั้งแต่ปี 49 คือก่อนปี 49 เราเป็นเหมือน Golden Goose นะ มันทุกอย่างมันดีหมดพอทุบ นะมันก็เลยแบบมันก็เละมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้โดยที่ปราศจากการรีเซ็ตให้กลับไปเหมือนเดิม แล้วก็มีสุดท้ายความอคติและ การที่มีความต้องการในการทำลายฝ่ายตรงข้ามขาดวิสัยทัศน์ในการบริหารประเทศเป็นต้นพรรคเพื่อไทยขอเรียกร้องให้ผู้มีอำนาจในปัจจุบันตระหนักถึงวิกฤตของประเทศครั้งนี้โดยเร่ง แก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนแทนการเป็นคู่ขัดแย้งเร่งคืนประชาธิปไตยที่เป็นสากลให้สังคมไทยโดยเร็ว ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามคลิปของรายการ The Daily Dose ทาง YouTube Channel ของ Voice TV นะครับติดตามชมกันได้ทุกๆวันจะมีคลิปของรายการ The Daily Dose ในลิงก์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของจอนะครับซึ่งเป็นลิงก์ของ YouTube Channel ของ Voice TV ติดตามรายการ The Daily Dose กันได้